แล้วร้านแบบนี้ราคา19 บาทมันเป็นไปได้ไง
รู้ว่าเราเป็นใครเราขายใคร
อ๋อ
ถ้าเราค้นหาตัวเองตรงนี้เจอเนี่ยแล้วเราก็จะเจอลูกค้าของเราว่าอยู่ที่ไหน
แล้วรายได้รวมล่ะคะของบริษัทเลยอะ
ตอนนี้รายได้รวมก็ถือว่าแตะ8 หลักแล้วค่ะกับแก้วแบบ
โอ้ตายแล้ว
คือหมุนแต่แก้วแล้วก็ไม่เท
พี่ครับ
น้ำตาลนะคืออะไรอ่ะ
เชื่อมั่นจ้ะ เธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกับเรานะคะในรายการซุปตาพารวย
ซุปตาพารวย พบกันทุกอาทิตย์แบบนี้นะฮะ บ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง32จ้า
ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้วิธีรวยวิธีการสร้างอาชีพต่างๆ โดยที่เราเนี่ยจะมีกูรูในแต่ละอาชีพนะคะ มาสอนด้วย
ถูกต้องแต่ละสัปดาห์ก็จะมีซุปตาต่างๆเนี่ยนะฮะมาเรียนรู้อาชีพต่างๆรวมถึงผู้ชมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเพื่อจะเป็นอาชีพหลักของผู้ชมเลยนะ
ค่ะ ถูกต้องอาชีพที่เราจะพาไปรวยกันในวันนี้นะคะ เป็นอาชีพเกี่ยวกับเครื่องดื่มค่ะ
ฮะ
ราคาหลักสิบแต่สามารถสร้างรายได้หลักล้าน
และวันนี้ซุปตาของเรานะฮะต้องบอกว่าเธอเป็นผู้ประกาศที่โอ้โหเก่งมากๆได้รับรางวัลเยอะมากๆนะฮะแล้วก็มีแฟนข่าวทางช่องไทยรัฐเนี่ยเป็นแฟนเธอทุกค่ำคืนต้องดู
จริง ต้องดูใช่เธอทำงาน
นะฮะ
7 วันรวดเลยค่ะ ไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะคุณมิวเขมสรค่ะ
ฮะ
ค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอก
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
ของรายการไทยรัฐนิวโชว์เป็นยังไงบ้างในฐานะผู้ประกาศ
ใช่ ขอบคุณคนดูนะที่เขาก็ติดตามเราแล้วก็ขอบคุณรางวัลนาตาลาแล้วก็ได้
ครับ
รายการเนี่ยได้มา 2-3 ปีที่เป็นรายการข่าวอะไรเงี้ย ก็ต้องให้เครดิตทีมงานแหละทำงานกันเหนื่อย
เทคนิคอะเทคนิค เพราะว่าเวลาอ่านข่าวมันคือแบบโอ้โหแล้วมันยาวมากอะ
ใช่ใช่รายการข่าวมิ้วยาวมากเกือบ4 ชั่วโมงเต็มสดทุกวัน4 ชั่วโมงใช่ป่ะก็คือทำกันบ้านเยอะแล้วก็ต้องมีสติมากอ่ะ
อ่านข่าวเครียดกลับบ้านก็เครียด
เคยเครียดหาหมอเลยนะว่าแบบเราเครียดจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วทุกอย่าง
ผ่านไปผ่านไปก็พยายามทำใจกับมันว่าโอเคจบก็จบ
แต่ตอนนี้มีความสุขอยู่แล้วแหละ
แล้วเริ่มใหม่วันต่อวัน
ดีแล้วแต่
เปิดร้านกาแฟ แล้วก็มีคู่
มีคู
มีคู
ด้วย
่
่ ในที่สุดก็มี
เธอ
เห็นว่าเปิดร้านกาแฟที่บ้านสามีเห
มี
ที่บ้านสามี
รอคะ
ใช่
เห็นบอกว่าชิวๆด้วยนะก็คือมีลูกค้าก็ขายไม่มีก็กินเองชิวๆยังไงอะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดื่มกาแฟ
ใช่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  ใช่
ที่ไหนยังไงคะชื่อร้าน
นี่ยังไงที่ไหนยังไง ไม่โปรโมทเลยอะ
ชื่อ RMA Cafe ค่ะอยู่สุขุมวิท 22 แล้วก็จะเป็นแกลเลอรี่ของสามีด้วยเป็นสามีเป็นงานศิลปะไงก็ถ่ายภาพแล้วก็มีงานปั้นมีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็นแกลเลอรี่ด้วย
เปิดร้านกาแฟแต่ชอบกินชานม
แล้ว
โอ้
ไข่มุก
จริงมีอยู่ช่วงนึงกินชานมทุกวันติด
วันนี้ก็เลยอยาก ที่จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจชานม
ใช่อยากเรียนรู้เพราะว่าร้านชานมไข่มุกก็เยอะเนาะ
ถูกไหม
อือหือ
การที่จะทำให้เป็นที่รู้จักขายดีเนี่ยมันก็ต้องโดดเด่นต้องมีอะไรพิเศษอ่ะ
ครับ
นี่ไงอาจจะเปิดทางร้านกาแฟแล้วก็เสริมด้วยชานมไข่มุกใช่ไหม
เออ เออใช่ใช่จริงจริงจริงตอนนี้ที่ร้านยังไม่มีชานมไข่มุกเลย
เออ
มารายการเราจัดให้แน่นอนคุณได้รวยแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยกูรูของเราเนี่ยถือเป็นถึงเจ้าของร้านที่มีถึง70 สาขานะฮะ
อืม อืม โอ้
ใช่เขาบอกว่าเป็นชานมที่อร่อยถูกแล้วก็วิวดีและลูกค้าแน่นมากด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเมย์ณภพัฒน์นะคะเจ้าของร้านชานม Am tea นะคะต้องบอกว่าราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้านเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะคุณเม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ย์
สวัสดีค่ะ
ับ นี่ร้านสวยไหมฮะ
สวยมากเลยอ่ะมานั่งชิวๆจิบชา
หนู หนู มีกี่ชั้นคะ
5 ชั้นค่ะ
นี่
โอ
เป็นไง้ล่ะที่นี่บอกเลยว่าชานมเนี่ยเริ่มต้นแก้วละ19 บาท
ถูกมาก
อืม
เดี๋ยวก่อนแล้วร้านแบบนี้ราคา19 บาทมันเป็นไปได้ไง
ถือว่าเป็นเทคนิคค่ะ คือพอตอนที่เราตั้งใจว่าจะหันมาโฟกัสทำชานมไข่มุกอะค่ะ เราก็มองหาก่อนว่าเราต้องการที่จะเจาะตลาดกลุ่ม mass เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยตลาดชานมไข่มุก 19 บาทกำลังเป็นที่นิยม คนเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราดูแล้วเนี่ยว่าโมเดลธุรกิจที่ 19 บาททุกแก้วเนี่ยอาจจะไม่รอด เพราะว่านั่นคือแปลว่าคุณต้องขายได้หลัก 200-300 แก้วต่อวันเนี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มวิเคราะห์ว่างั้นทำแบบยังไงดีเราก็เลยเจาะมาว่าเราอาจจะมีเมนู
ครับ อืม
19 บาทนะ แต่อาจจะเป็นแค่ประมาณ 10 เมนู ซึ่งทำง่ายๆ
อ่า
ก็คือเมนูโซดา 19 บาท แต่หลังจากนั้นเป็นชานมไต้หวัน แล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยที่เป็นพรีเมียมหรือเป็น signature เนี่ยก็ราคาขยับเข้ามา ซึ่งจะเฉลี่ยประมาณ 30-40 บาทค่ะ
อุ้ยก็ราคาแบบก็ไม่ได้แพงเลยเนาะ
อืมราคาโอเค เนอะ
ใช่
รายได้ดีไหมอ่ะ
ตั้งใจฟังเลยตั้งใจฟังเลยจ้า
<laughs> รายได้ดีไหมอ่ะ
คือถ้าอย่างสาขานี้นะคะ รายได้ก็คือ 6 หลักต่อเดือน
แล้วรายได้รวมล่ะคะของบริษัทเลยอะ
ตอนนี้ก็เพิ่งจะครึ่งปีกว่าๆเองเนอะเพิ่งเลยครึ่งปีมาไม่นานตอนนี้รายได้รวมก็ถือว่า8
ค่ะ
หลักแล้วค่ะกับแก้วแบบ
โอ้ตายแล้ว คำว่า MT เนี่ยมาจากไหนฮะเริ่มต้นจากอะไร
แต่เดิมเนี่ยเราทำบริษัททัวร์อยู่ค่ะ แล้วก็เจอโควิดก็คือทัวร์ก็คือต้องหยุดชะงักไปไม่รู้จะทำยังไง
อืม
แล้วเราก็เลยมองหาว่าเราจะทำอะไรดี แล้วเราก็มีร้านชานมไข่มุกที่เปิดที่กัมพูชา
ค่ะ
มีผลกำไรค่อนข้างดี งั้นเราหันมาโฟกัสตลาดไทย พอแต่ตลาดไทยเนี่ยก็คือ Red Ocean ที่คนแข่งขันกันค่อนข้างเยอะมาก แต่เราก็รู้สึกว่าคำว่า Red Ocean มันคือโอกาสในการเติบโต เพราะแปลว่ามีความต้องการ demand สูง เราก็เลยเริ่มหันมาโฟกัสตลาดไทย แล้วก็เจาะทำเมนูที่หลากหลายสีสันสวยงาม โฟกัสตลาดคนรักสุขภาพ ราคาเอื้อมถึงได้
ครับ
ภาพลักษณ์และ image ที่ดูดีอย่างเงี้ยค่ะ
จุดขายคือราคา 19 บาทที่ดึงลูกค้าแล้ว แล้วก็วิวที่เป็นหลักล้านมันก็เลยเกิดแฮชแท็กขึ้นมา
ใช่แล้วก็เมนูที่หลากหลายสีสันสวยงาม
ค่ะ
คนซื้อมาบางทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยังไม่อยากกินเลยอ่ะขอถ่ายรูปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเนาะ
แล้วก็ต้องอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเมย์สงสัยมากเลยคือด้วยความที่ช่วงโควิด
ค่ะ
-19 อ่ะหลายคนก็ท้อเนอะแล้วก็รู้สึกว่าอย่าไปทำอะไรเลยอย่าไปลงทุนเลยแบบขายไม่ได้หรอกขาดทุนโควิดคนไม่ซื้อหรอกแต่กลายเป็นว่าคุณเมย์เนี่ยกลับด้านเลยอ่ะ
ใช่
ตอนแรกนะคะเมย์ทำธุรกิจทัวร์มาใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ยึดติดค่ะเรารู้สึกว่าชีวิตเราเริ่มต้นใหม่แล้วก็พัฒนาตัวเองได้อยู่เสมอค่ะทำให้เป็นแรงผลักดันให้เราแบบพยายามทำธุรกิจนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทุ่มเทกับมันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า key success มันอยู่ที่ไหนเมย์คิดว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละค่ะอยู่ที่ความเราตั้งใจแล้วเราก็ไม่ท้อไม่ดูถูกตัวเองอะค่ะเพราะอยากจะเป็นกำลังใจให้คนทุกๆคนที่เจอวิกฤตแบบนี้ที่ผ่านมาอะไร
มีว่าสงสัยว่าด้วยความที่ร้านขายน้ำอย่างเงี้ยชานมไข่มุกอ่ะคือมันเยอะมากนะแต่ทำไมเรารู้สึกว่าของเราแบบมีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็กลายเป็นว่าขายดิบขายดีในช่วงโควิดอ่ะ
เราพยายามสร้างแบรนด์แบบให้คนรักเราที่ตัวแบรนด์ที่ตัวเมนูของเราอย่างเช่นอ่ะแก้วที่เราใช้จะเห็นว่าเราเป็นแก้ว
อืม
zero waste ก็คือว่าแก้ว bio นึกออกไหมคะรักธรรมชาติ
อ๋อ
อ๋อต้องมีจุดขายทุกอย่างเนาะตั้งแต่แก้ว
อย่างเงี้ย คือเราต้องมี
อ่ะจริง
ตั้งแต่โลโก
ตัวตนให้
้
มันจะได้มีเรื่องราวลูกค้าจะได้ไปพูด
เขารู้มีเรื่องราวมี story อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบว่า
อยู่ดีก็มาเปิดขายมันก็ไม่ได้เนาะมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็มีจุดยืนรู้ว่าเรา
<laughs> จริงๆ
ฮะ
เป็นใครเราขายใครนึกออกไหมคะ
อ๋อ
ถ้าเราค้นหาตัวเองตรงนี้เจอเนี่ยแล้วเราก็จะเจอลูกค้าของเราว่าอยู่ที่ไหน
คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จถึงขั้นไหนแล้ว
ถือว่าก้าวไป1ก้าวยังไม่สูงมากค่ะ
คุณคะ70 สาขานี่คือ 19 กับ
โอ้
คืองี้ค่ะด้วยความที่คือ passion ในตัวเราอะค่ะเราอยากจะไปตลาดต่างประเทศมากกว่าเพราะฉะนั้นแค่ตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น จุดหนึ่ง
คุณผู้ชมดูสินี่ขนาด
อ๋อ
ประสบความสำเร็จอย่างมากนะบอกว่าแค่เป็นขั้นหนึ่ง step หนึ่งคนเราต้องไม่หยุดยั้งนะฮะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะแต่ตอนนี้มิวพร้อมแล้วเนาะที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำชานมไข่มุกจากคุณเมย์นะคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่คุณมิ้วเขมสรจะไปเรียนรู้ธุรกิจการขายชานมไข่มุก ด้วยการทำเครื่องดื่มชานมไข่มุกกันค่ะ
คุณเมย์คะพี่มิวว่าได้โจทย์ต้องทำ2เมนูที่เป็น signature ของทางร้านเนาะก็คือ
ค่ะ
Rainbow Mint
ใช่ค่ะตัวแรก Rainbow Mint
ชา นม Brown Sugar ใช่ไหมชานมไข่มุก
ใช่ค่ะ
Brown Sugar
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาทำเมนูแรกก่อนนะคะ
ได
Rainbow Mint ซึ่งเมนูนี้เป็น
้
signature ขายดี ก็เดี๋ยวเราจะทำที่ชั้นแรกก่อนนะคะ
มา ค่ะ
ชั้นสีเขียวนะคะ โดยการที่ใส่นมสดนะคะ แล้วเราก็ใส่มิ้นท์ลงไปในนมสดค่ะ
โอเค
คนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์เห็นไหมสวยงามใช่ค่ะ
อ๋อสีสวยเลยค่ะ
แล้วก็ชั้นที่2นะคะ จะเป็นชั้นสีชมพู ซึ่งเราก็จะใส่นมสดนะคะ แล้วก็นมข้นจืดซึ่งไม่ได้เทไว้แล้วนะคะ
อ
แล้วเราก็ใส่สีแดง
ื ม
ที่เป็นสีเฮบอยนี่แหละค่ะ
โอเค
คนให้เข้ากันนะคะซึ่งถ้าใครต้องการเพิ่มลดความหวาน
ค่ะ
ก็ให้มาปรับตรงนี้ได้
อืม
ชั้นที่3นะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
ใส่นมสดนะคะ เราก็จะใช้สีผสมอาหารค่ะ
อ๋อ
เข้าไปเพื่อให้มีสีสันประมาณ2หยด
สองหยดนะคะโอเคแล้วก็คน
คน
อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะนี่สีเหลือง
สีน่ารักจังเลย
แล้วก็เริ่มเทจากชั้นนมมิ้นท์ก่อน ความยากของตัวนี้ก็คือเราต้องค่อยๆเทอย่างเบามือค่ะ แล้วก็ต้องทำให้
อ๋อมันจะได้เป็นชั้น
ใช่ใช่ใช่ไม่ให้ปนกัน
อืม
เคล็ดลับก็คือครั้งแรกต้องเทแค่น้ำแข็งครึ่งเดียวก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เทอีกรอบหนึ่งใช่เติมน้ำแข็งอีกรอบแล้วต่อไปก็เป็นชั้นสีชมพูนะคะ
เติมน้ำแข็งอ๋อ อืม โอเคสีสวยมาก
โอเค แยกสีชั้นสวยงามแล้วแล้วก็เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง
อ๋อต้องเติมทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่ เราเทน้ำลงไปอะค่ะ น้ำแข็งมันจะค่อยๆทำละลายลงไปด้วย
อืมอืม
นี่ค่ะ นี่ชั้นที่3
อ๋อเทคนิคการเป็นชั้นสีเนาะ
ใช่ บางคนทำไม่เป็นเขาก็จะแบบทำสีผสมกันอย่างเงี้ยก็จะไม่น่าทาน
อื ม
อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วก็นำไปปิดฝาซีลนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะทานจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ผสมกันเขย่าหรือว่าทำให้รวมกันก่อน
ค่ะ อ๋อเชคอย่างนี้ได้หมดเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า รสชาติตรงนี้กลิ่นมิ้นท์จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ความหวานจะอยู่ข้างบนและด้านบนเป็นนมสดแล้วก็ปิดฝาซีลนะคะ
อืม อืม เสร็จเออสวยงามเมนูต่อไปชานมไข่มุก
ค่ะ
brown sugar โอ้โหพี่มิวชอบมาก
brown sugar วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้ base ชาไต้หวัน แล้วก็ใส่ ผงครีมนะคะ2ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นนมข้นหวานกับนมข้นจืด ซึ่งอันนี้สำหรับใครที่ปรับชอบหวานน้อยหวานมากก็มาสามารถปรับตรงนี้ได
ค่ะ อ๋อก็ปริมาณก็
้
แล้วแต่เลยหลากห่ลาย
ใช
ใส่นมข้นหวานก่อน
ใส่นมข้นหวานก่อนใช่ค่ะ
อ๋อใส่แบบสลับกันก็แบบรสชาติต่างกันเหรอ
ใช่ก็จะแบบว่าไม่ก็คนยากด้วย
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค
อันนี้ชาไต้หวันคือพักไว้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเราเอาไข่มุกลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำ brown sugar ซึ่งเราใช้วิธีวนรอบแก้ว
อ่าฮะงานศิลปะคือความยากของเรา
ใช่ใช่หมุนแก้วนะคะ
อ๋อ
หมุนแก้ว ก็จะสวยงาม
โอเค
นี่นะคะ แล้วเราก็เทน้ำแข็ง
อ๋อใส่น้ำแข็งก่อน
ค่ะ
อ๋อมันก็จะได้เคลือบอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลายแก้วสวยงาม
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเทความร้อนของชาลงไปมันก็จะละลาย เข้ากันพอดี ก็เอาไปปิดฝาซีล
อุ้ยน่ารักอะลายดีงามด้วยดูน่ากินมาก rainbow mint นะคะแล้วก็ชานมไข่มุก brown sugar น้องเมย์สอนพี่มิวละต่อไปตาพี่มิวแล้วล่ะว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้นะคะเมนู Rainbow Mint นะคะแต่ว่าสีมันรวมกันไปแล้วเพราะมิลค์เขย่าแบบ shake ก่อนเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าให้เขย่า shake ก่อนรสชาติมันก็จะได้แบบกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องขอชิมนิดนึง อร่อยมากเลยอ่ะมันจะมีกลิ่นมิ้นท์แล้วก็แบบไม่หวานจัดมันกลมกล่อมแล้วก็มีรสชาตินมที่แบบเข้มข้นดีแต่เนี้ยอุ้ยอันนี้ของโปรดชานมไข่มุก brown sugar อันนี้ shake แล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอ หมุนอีกนิดนึง อร่อยแล้วก็ไม่หวานมากรสชาติกำลังดีเพราะว่าสาวๆบางทีกินชานมไข่มุกจะกังวลนะเอ๊ะหวานไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีเลยอ่ะดีมากแล้วก็หอมกลิ่นชาเม็ดไข่มุกอ่ะกำลังดีหนึบนิ่มอร่อย
เอาละค่ะ หลังจากที่คุณมิ้วเขมสรได้ไปเรียนรู้ธุรกิจขายชานมไข่มุกแล้ว ตอนนี้ไปดูกันว่าคุณมิ้วจะสามารถทำชานมไข่มุกแบบแยก layer ได้หรือเปล่า และพร้อมจะนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้ไหม ไปติดตามกันเลยค่ะ
ของพี่
จะชิมอะไรดีคะ
ชานมไข่มุก brown sugar
และคุณธัญญาล่ะคะ
Rainbow Mint เอาแบบว่า layer ชัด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 
ของพี่ขอหวานประมาณ 66.67% จ้ะ
เดี๋ยวมีเครื่องวัดให้ค่ะ
ได้ค่ะพี่เอก เริ่มจาก layer แรกก็จะต้องแบบสีเขียวก่อนเป็นมิ้นท์ก่อนนะแล้วก็เท
มิ้นท์ใช่ค่ะ
ขอแอบดู
ลงไปในนมเห็นไหมสีสวยใช่ไหมคุณธัญญาสีเขียว
เออ
มากค่ะ
มิ้นท์ ต่อมาอีก layer หนึ่งก็จะเป็นแบบสีแดงก็จะเป็นแบบน้ำหวาน
แด
เอ
ง
น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนี่แหละ
ออ๋อเป็น layer
ใช่ใช่มันจะเป็น layer อ่ะสีเหลือ
ขอบเดียวโอเคพอ
ง
นี่ยาพิษหรือเปล่า
อะไรอ่ะ นี่ไงสีเหลืองน้องเมย์เขาแนะนำว่าจะต้องเทแบบเบาๆเบามือเทคนิคเขาคือ
ยังไงอะ
แล้วก็ต้องเติมน้ำแข็ง
เติมน้ำแข็ง
อ๋อ
แข็ง
เทคนิค
ใช่ใช่ไม่งั้นน่ะมันก็จะแบบน้ำแข็งมันจะไหลลงไป
ดี เฮ้ยดี
วนเบาๆ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วชั้นส
วนเบาๆ
ได้ไหมอ่ะ
องโอ้
ได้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 สองชั้นแล้วเห็นไหมอ่ะชั้นที่ส
ยโอ้ ย
ชั้นที่สาม
าม
อันนี้เบามากๆ
อันนี้เบามากๆพี่เอกเก่งมากเก่งก็อ่านข่าวอีก
เกลี่ยให้เท่ากัน
โอ้ยรถ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม layer
บีบนิดนึงบีบซีล
ชัดๆปิดฝา
รีบวางเร็ว
เรียบร้อย
ผ่านเปล่าเฮ้ยด
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน
ี ผู้ชมรายการ
Layer ชัด
ขอดูก่อน
มันมีเวลาเยอะประวิงเวลาหน่อย
ๆมีความมือสั่น ชานมไข่มุก brown sugar ของพี่เอกนะ
จ้ะ
ความหวาน 66.66
67
67เหรอ จุดห้านะ
67
คน แล้วก็ใส่นมข
นมข้นหวานก่อน
้น
เออ
เพราะมันจะได้ละลาย
นัวๆหน่อยนะคะ
คน
คน
ทำกับข้าวไม่เป็นเลยอะทำอะไรอย่างนี้จะแบบรู้สึกยากมากเลย
โอเคใช่ ง่าย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
หมุนใช่ไหมวะหมุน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 เออโอ้ยถ่ายแล้ว
เทสด้วยสิคะ
คือหมุนแต่แก้วแล้วก็ไม่เท
พี่ครับ
น้ำตาลนะคืออะไรอ่ะ
เชื่อมั่นจ้ะ ได้แล้วได้แล้ว
ได้ โอเค ไข่มุกเขานุ่มมากนะ
ดีอ่ะนัว
ใช่ไข่มุกเขาดีแล้วมันไม่หวานมาก
อร่อยรสชาติให้ผ่านนะคะรสชาติ
ผ่าน
ใช่ละ
ลีลาต้องให้กูรูเลยค่ะ
ได้อยู่ค่ะสำหรับคนเริ่มต้นทุกๆคนต้องมีคนเริ่มการเริ่มต้นแบบนี้
เห็นไหม ครั้งแรก
วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าคุณมิ้วทำธุรกิจชานมไข่มุกจะประสบความสำเร็จและรวยหรือเปล่า
รวยค่ะ
รวยรวย เป็นยังไงบ้างมิ้วสนุกไหมยากแค่ไหนกับการทำชานมไข่มุก
พอน้องเมย์สอนแล้วก็มันก็จะมีเคล็ดลับเทคนิคที่ทำให้ออกมาหน้าตาดีแล้วก็อร่อยด้วยเข้าใจเลยว่าที่มาของความรวยเขาจะต้องมีเทคนิคแบบนี้แหละ
หลายคนที่อยากจะเปิดธุรกิจชานมไข่มุกอะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยสนใจต้องชิมรสชาติก่อนว่าเราชอบแบบไหนนะคะแล้วก็มองหากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะว่าร้านเราเนี่ยจะเป็นรูปแบบรสชาติแบบไหนเลือกก่อนนะคะแล้วก็ใส่ใจทุ่มเทตั้งใจทำมันเชื่อว่าทุกๆคนก็จะมีร้านชานมไข่มุกเล็กๆเป็นของตัวเองได้ง่ายๆค่ะ
ครับ นี่ละ
พี่มิวอยากเป็นแฟรนไชส์ซีก็แบบซื้อแฟรนไชส์ได้
เยี่ยมมากเลยเนาะ
ได้เลยใช่ค่ะ
เนาะ
ได้เนาะ
ติดต่อที่ไหนยังไงคะถ้าจะซื้อแฟรนไชส์
ค่ะที่ LINE @mt นะคะหรือว่า Facebook MT Thailand ค่ะ
ครับ
ติดต่อกันได้นะคะทุกอาชีพถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะเราสามารถรวยได้หมดเลย
ถูกต้องวันนี้ขอบคุณมิวแล้วก็คุณเมย์ด้วยนะคร
ขอบั
บ
ขอบคุณค่
คุณค่
ขอบคุณนะครับ
ะ
ะ
พบกับหนทางรวยแล้วก็อาชีพใหม่ๆได้ในรายการซุปตาพารวยนะฮะทุกวันอาทิตย์ บ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง32ครับ
ค่ะและสามารถที่จะชมรายการย้อนหลังได้นะคะทางเพจซุปตาพารวยนะคะและทางช่อง YouTube ช่องนึกสนุก Channel นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะพวกยุโรปอะกลายเป็นว่าชานมไข่มุกไม่อยู่ร้านเดียวแล้วคนไปต่อแถวไปยุโรปอะแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนมีเนาะ
อยากกินชานมไข่มุก
ใช่ค่ะตอนนี้ยุโรปก็คือแบบโหยหาชานมไข่มุกกำลังฮิต
ใช่ไหมมันมี ใช่พี่เอกตลกมากเลย
โอ้ว่า
แล้วแก้วละ500 บาทนะคะ
แก้วแพงมาก
ไม่ใช่ถูก
คุณคะไปหุ้นกันค่ะ
ค่ะ ไปเปิดร้านค่ะ